บิวจะมาเปิดติก้านะคะ อร่อยมาก ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวจะสั่งใหม่ อืม อร่อยมาก อร่อย ต้องสั่งรอบสอง
SALMA TRAVEL.
สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ วันนี้บิวจะพาทุกคนออกข้างนอกในรอบ สิบ วัน หนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าบิวไม่ได้ออกนอกบ้าน อาทิตย์กว่าแล้ว ออกล่าสุดก็ไปอัมวาดนะคะ ที่ไปดูชีชาแล้วก็ไม่ได้ออกอีกเลย วันนี้จะพาทุกคนนะคะไป อะไรนะ อเวนิว แล้วก็จะพาไปแวะร้านทองแป๊บหนึ่งนะคะ ไปกันเลยค่ะ
خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، اللي فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه.
ทุกคนอันนี้สัญลักษณ์บาห์เรนนะคะ นี่สวยมาก แต่ว่าอันนี้เราถ่ายข้างหลัง ต้องถ่ายข้างหน้าจะได้เห็นชัดนะคะ วันนี้มีลมหน่อยนะคะทุกคน ลมแรงมาก ยิ่งอยู่ตึกสูงยิ่งแรง ทุกคนตอนนี้หนาวมาก ลมแรงมาก แล้วใส่กระโปรงมา <laughs> เดินข้ามไปนะคะ โอ้ยลมแรงทุกคน แรงมาก กำลังจะเดินเข้าไปในร้านทอง ยังไม่ซื้อวันนี้ แต่ว่าจะเดินไปดูนะคะ ตรงนี้ อืม สวยมากทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย อยากได้ต่างหูแต่ว่าไม่ถูกใจ อุ้ยเหมือนของบิวบิวเลยอะวงเนี้ย เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเพชรนะคะ อันนี้น่าจะเป็น silver หรือเปล่า จะแหวน silver สวยมากทุกคน บิวชอบวงนี้มาก วงนั้นนะ สวยมาก วงนี้ก็สวย นี่ก็สวย นะคะทุกคน หนาว ลม เดินนะคะ หนาวหนาว ตอนนี้มาโผล่ที่อเวนิวนะคะทุกคน จะมากินเค้ก ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ อาหรับไม่ได้เรียกเค้กหรือว่า <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะทุกคน โน่นกลุ่มวัยรุ่นอาหรับนะคะ โน่น สัญลักษณ์บาห์เรน เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคน อันนี้สามีเลือกให้นะคะ <laughs> ยังไม่ท้องนะคะ จะให้ใส่ชุดแบบนี้ละ ชุดคลุม โอ้ยอยากได้ ลายไหนสวยลายนี้กับลาย นี่ สวยมาก น่ารักดี อุ้ยเห็นลายเสือค่ะทุกคน ลายเสือสวย ลายเสือสวยดี อยากได้ลายเสือ เอาลายเสือก็ได้ สรุป สามีเลือกให้ลายเสือนะคะ เอาลายเสือ โอ้ยช่วงนี้ลายเสือฮิตมากแก ฮิตมาก สวยมากทุกคน คนนั่งเยอะมาก สวย นี่จะเดิน เดินหาร้านเค้กนะคะ นี่เรียก Four Seasons นะคะทุกคนโรงแรม แต่ว่าพี่บิวอยู่ดู ดูอยู่ทาง Avenue บิชอปร้านเดิมค่ะ ร้านประจำ ดูมีร้านประจำนะคะ
Purple juice, small water. You say you want now?
Yes. ตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างนอกนะคะทุกคน ดูที่ผิงไฟด้วย ทุกที่มีทุกที่นะคะ มีทุกที่ ที่นี่คือมีแก๊สให้เราผิงไฟทุกที่เลย เดี๋ยววันหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวบิวจะพาทุกคนไปนั่งเรือนะคะ จะพาทุกคนไปนั่งเรือ ชิลๆ บรรยากาศก็ดีนะคะวันนี้ อากาศก็ลมเย็นหนาว For me grape mint เผ็ดนะคะ อันนี้รสเผ็ดนะคะทุกคน วันนี้กินแบบชิลๆนะ ไม่กินเยอะ <laughs> กินชิลๆ น้ำปั่นจ้า น้ำปั่น อากาศหนาวๆก็กินแบบนี้เลย ไม่เป็นไร ชิบดูดชีชาทุกที่ ดูดชีชาล่าสุดก็วันที่บิวไปอัมวาดนะคะทุกคน วันนี้ก็เพิ่งได้ดูดชีชา ไม่ได้ถึงกับติดนะคะ แบบมัน feel ผ่อนคลาย เลยทำให้เราแบบดูดแล้วก็แบบ feel relax อันนี้ไม่แนะนำให้เด็กดูดนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้ชีชาที่นี่มีที่ปิดครอบถ่านด้วยนะคะ อันนี้สายเปลี่ยนตลอดนะคะ เพราะว่าช่วงโควิด แต่ก่อนก็ไม่ไม่เปลี่ยนนะคะ ตั้งแต่มีโควิดมา สองสาม ปีก็ต้องเปลี่ยนตลอด สายละคนนะคะ ต้องเปลี่ยนตลอดก็ทิ้งเลย บิวบิวจะลองกินอันนี้นะคะ รสเผ็ด มันจะเผ็ดเหมือนพริกไทยบ้านเราไหม อืม อืม ยัมมี่ อร่อย มันจะมีรสเปรี้ยวนะคะทุกคน มันจะมีข้าวอยู่ข้างใน ข้าว ข้าวแล้วก็ใบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม อันนี้เรียกใบอะไรไม่รู้ แล้วก็มีข้าวห่อข้างในนะอร่อย อืม อืม ทีนะคะ นี่ ชู อร่อยมากนะคะ อร่อยอ่ะ บิวอ่ะ กินเยอะไม่ได้ กินเยอะแล้วปวดหัวทันที อ่ะ อันนี้ก็เมนูโปรดเลยทุกคน มีชีสข้างในนะคะ เราจะมาเปิดติก้ากัน อืม บิวจะมาเปิดติก้านะคะ อร่อยมาก ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวจะสั่งใหม่ จะสั่งเป็นเนื้อ อันนี้บิวสั่งไก่ ไก่ เนี่ย ว้าว โอ้ ร้านนี้อร่อยมาก รูมีคือติก้าอร่อย ทรายก่อน อืม อร่อยมาก อร่อย ต้องสั่งรอบสอง อร่อย เค้กอันนี้อร่อยมากเลยทุกคน เค้ก มันจะเป็นนุ่มๆ นี่ นี่ อืม อืม อร่อย รสชาติก็จะเป็นเหมือนไข่ ไข่เนย ชัดเจน นี่กินติกก้านะคะ ติกก้า ไม่ได้กินนานมาก ก็จะมีใบกระเทียมนะคะ อืม กินเหมือนบ้านเราอะ แฟนบอกว่ากิน กินเบาๆ กินไปเลย อายทำไม อืม อร่อย อร่อยมาก อืม ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ จะมาถ่ายรูปตรงนี้ จะให้สามีถ่ายให้ไม่รู้จะได้งานหรือเปล่า บรรยากาศข้างในห้างนะคะ ตอนนี้ก็ปิดหมดแล้ว เลยถ่ายได้ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก คนเยอะมาก เดี๋ยว จะติดใบหน้า ผู้หญิงอาหรับ <laughs> บิวบิวเคยพาทุกคนมารอบนึงแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย เพราะว่าคนเยอะ แล้วก็มาช่วงเที่ยง คนเยอะมาก อืม อันนี้คือตอนกลางคืนนะคะ ห้าทุ่ม ห้างก็ปิดหมดแล้ว แต่ว่าข้างในก็สามารถเดินเล่นได้นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ยังไม่ปิด เดินหาที่จอดรถนะคะ หนาวมาก ต้องเอา เอามือนะคะ ใส่เข้าไปข้างใน หนาว โอ้ย หนาวเลยทุกคน ลมแรงมาก หาจำหาที่จอดรถไม่ได้ ซาลา อุ๊ย อยากขี่อันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปที่ไปถ่ายวันนี้ โอ้ย ไปตั้งแต่ร้านทอง แล้วก็ไปเดินวนรอบร้านหาร้านเค้กที่อาเวนิวอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บิวบิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย มาสลามา